ครับ สวัสดีครับ วันนี้ที่ร้าน HR HIFI and Motorsport นะครับผม ค้ารถ Toyota Hilux Revo Rocco นะครับ มาเปลี่ยนเป็นโช้คด้านหน้าเป็นรุ่น Queen Series เป็นขาแบบ rebound สามารถปรับได้ สิบหก ระดับนะครับผม ส่วนด้านหลังจะเป็นรุ่น Monotube ปรับ แปด ครับ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยต้องการจะยกสูงขึ้น สอง นะครับผม ก็เลยจะเสริมด้วยปีกนกไปด้วยครับ ทีนี้ลูกค้ามีลูกค้าหลายท่านสงสัยนะครับว่าถ้าเรายกเนี่ยจะต้องใส่ปีกนกด้วยหรือเปล่า เราแนะนำให้ใส่ปีกนกนะครับ เพราะว่าเวลาที่เรายกรถขึ้นนะครับ ระยะห่างระหว่างมุมองศาล้อกับตัวลูกหมากเนี่ยมันห่างกันมากขึ้น ทำให้เวลาเราใส่โช้คเนี่ย โช้คจะทำงานได้ไม่เต็มที่ เวลาขับจะอาจจะเกิดอาการย้วยโคลงนะครับผม ทำให้ช่วงล่างทำงานหนักนะครับผม การใส่ปีกนกเนี่ยคือใส่เพื่อชดเชยให้มุมล้อกับอ่ากับตัวลูกหมากนะครับผมมีระยะใกล้ชิดกันมากขึ้น สามารถทำให้ตัวโช้คทำงานได้อย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับผม ตัวด้านหน้านะครับ เป็นโช้ค Queen Series ปรับได้ สิบหก ระดับนะครับผม ชื่อ Queen เนี่ยแปลว่าราชินีตัวเนี้ยเป็นโช้ค Profender ที่ทำได้ดีที่สุดในด้านความนุ่มนะครับผม ช่วยลดอาการกระด้างจากเวลาเราขับขี่ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น monotube ปรับแปดนะครับผมช่วยลดอาการโยนโคลง เวลาลูกค้าขับขี่เดินทางไกล ขับรถขึ้นสะพานลงสะพาน เจอลูกระนาด เจอทางที่มันขรุขระนะครับผม ตัวโช้คเนี่ยจะช่วยลดรอยต่อ ช่วยลดทำให้มีรถเนี่ยมีอาการกระเด้งน้อยลงนะครับ เวลาขับขี่จะได้ความนุ่มหนึบ firm มากยิ่งขึ้น เวลาเลี้ยวหรือเข้าโค้งจะควบคุมรถได้ดีขึ้นนะครับผม ที่ร้าน เอช อาร์ ไฮไฟ นะครับ หลังจากลูกค้าติดตั้งโช้คไป แล้วเวลาผ่านไปรู้สึกว่า feeling การขับขี่เนี่ยมันไม่ได้นุ่มหนึบเหมือนเดิม สามารถมา service ที่ร้านได้นะครับผม ทางร้านยินดีให้บริการครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปชมงานติดตั้งกันเลยโอเค หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ วันนี้เรามาทดสอบการทำงานของโช้คบนถนนพิษณุโลกวังทองนะครับผม อยากทราบว่าตอนนี้อาการการในสมรรถนะในการขับขี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ คันนี้เป็นรถ Revo Rocco นะครับ ตามต้นคลิป ตอนนี้เราก็ลองใช้ความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อย นะครับ เพื่อดูการทำงานของโช้คว่ามีความนุ่มนวลประมาณไหน อย่างแรกเลยก็คือว่ารอยต่อของซีเมนต์นะครับ ความสะเทือนนะครับ หรือเก็บเก็บรอยต่อแรงสั่นสะเทือนจากสันซีเมนต์หรือขอบซีเมนต์ทุกๆ ห้า เมตรนะครับ รถตอบสนองได้ดีขึ้นนะครับนั่นคืออาการสะเทือนลดลงนะครับพวงมาลัยรู้สึกว่าไม่ต้องกำ แน่นนะครับเพื่อที่จะบังคับรถนะครับ อาการที่สองก็คืออาการดีดเด้งของด้านหลังนะครับก็คือสำหรับรถตัวนี้เนี่ยจะเป็น Revo Rocco รุ่นที่ใช้แหนบเมนสองแผ่นนะครับก็ ปัญหาของรถรุ่นนี้คือแหนบจะมี การดีดตัวค่อนข้างเร็วนะครับยุบลึกแต่เวลาดีดเนี่ยจะค่อนข้างแรงนะครับตัวนี้ก็ ช่วยทำให้แรงดีดด้านหลังเนี่ย ลดลงนะครับเพราะว่าคันนี้เรายังไม่ได้ปรับแหนบใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็น standard เลยแล้วก็คันนี้ลูกค้ายกสองนิ้วนะครับก็เดี๋ยวอาจจะต้องมีการปรับเซตนิดนึงนะครับตามความต้องการของลูกค้าแต่อาการโดยรวมเนี่ย หลังจากทำเสร็จแล้วก็คือการขับขี่นะครับ ดีขึ้นนะครับทั้งในเรื่องรอยต่อซีเมนต์ความนุ่มนวลนะครับแล้วก็อาการโยนโคลงนะครับ ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเดี๋ยวเราก็จะลองในความเร็วที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะปรับ ให้ลูกค้า ถ้าชอบมีความนุ่มนวลเนี่ยเราก็อาจจะลดการปรับลงมานิดนึงเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยครับรุ่น Queen Series เนี่ยตามต้นคลิปเนี่ยมันปรับได้แปดอยู่แล้วนะครับเอ้ยโทษครับด้านหน้าเนี่ยปรับได้ถึงสิบหกนะครับส่วนด้านหลังเนี่ย จะปรับได้แปดระดับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปลองในความเร็วที่สูงขึ้นนะครับว่าอาการหลังจาก ขับเร็วขึ้นแล้วเนี่ยผ่าน รอยต่อซีเมนต์รถจะให้การทรงตัวหรือการขับขี่เป็นอย่างไรโอเคครับ สอง สาม โอเคครับ ตอนนี้ก็ทดลองใช้ความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับรถกำลังไต่ความเร็วขึ้นไป ตัวนี้ก็จะ เก็บรอยต่อยังได้ทำได้ดีเหมือนเดิมครับแรงสะเทือนอาจจะขึ้นมาเร็วขึ้นนิดนึงตามความเร็วรถนะครับก็ เดี๋ยวเราน่าจะปรับ แต่งด้านหลังช่วยสักนิดนึงด้านหน้าโอโอเคครับด้านหน้าโอเคมากส่วนด้านหลังตอนนี้เราปรับไปที่สี่นะครับแต่เราจะลองดู ว่าเราปรับแต่ง อีกสักหนึ่งรอบนะครับน่าจะขับขี่ ดีขึ้นครับ ก็สำหรับ นะครับทุกท่านที่สนใจจะปรับแต่งช่วงล่างนะครับหรือว่าทำให้ขี่สบายขึ้นนะครับขับเร็วแล้วมั่นใจขึ้นนะครับในรถทุกรุ่นนะครับ HR HIFI Motorsport ของเรามีบริการสำหรับรถทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรถกระบะนะครับรถเก๋งรถไฟฟ้านะครับหรือรถ พี พี วี นะครับเราเป็นตัวแทนที่เป็นช็อปนะครับบริการติดตั้ง พร้อมดูแลหลังการขายนะครับนานสุดนะครับในเขต พิษณุโลกทั้งหมดนะครับก็ รับบริการได้ที่ร้านครับโอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมีรถรุ่นไหนกับมีโช้ครุ่นใหม่ๆมาเดี๋ยวเราจะมา test กันครับก็ สำหรับรถไฟฟ้านะครับก็เดี๋ยวจะพยายามลงคลิปแล้วก็ทดสอบให้ลูกค้านะครับที่ใช้รถไฟฟ้าได้ชมกันบ้างโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ